If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็รับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตี สล็อตกันอีกเช่นเคยวันนี้เราก็อยู่กับ 12 iwinr นะท่านผู้ชมค่าย PG นี้พี่รักซะเหลือเกิน แล้วก็มาดูกันนะครับผมว่ากลุ่มแกรนด์แจ็คพอตเขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างนะ ก็ตอนนี้อยู่ช่วงตี 1ถึงตี 3นะครับผมจะมีน้องวัวแดงกับน้องสาวถ้ำนะท่านผู้ชม โอ้โหนะก็ขอให้รอบนี้ปังปุริเย่นะครับผมท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับพูดคุยกันในกลุ่มก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผม โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับผม มาแบบดึกตึงตึงกันเลยทีเดียวเชียว ก็พกมา500นะครับผมเอาให้มันสุด รอบนี้ ให้มันกระตุกกระตุกวะเนี่ย โอเคไป10หมุนเริ่มกันเลย ปังเข้าไปลูกเจให้มันกระตุกจะว่าเพื่อนใจเย็นๆค่อยคุยกัน โอ้โห มาดูกันว่า10หมุนนี้มันจะมาหรือเปล่าน้องนะ เฮ้ย ไอ้ ตุกตุกว่ะหรือว่าคิดไปเองวะเนี่ย <laughs> อายะเม็ดอุ้ยยังเพื่อน3ตัวท่านผู้ชมมันโปไปแล้ว โคตรสวยงามพระราม8พระราม9ครับผม โอ้โหคีย์บอร์ดก็ดังชิบหายเลยของกู10หมุนมาดูกันน้องเขายกนิ้วโป้งแบบนี้มันต้องมาแล้วแหละนะท่านผู้ชมปังเข้าไปลูกคลีมาก่อนแล้วปัง สีฟ้ามาแรงแซงทางโค้งโอ้โหลูกบักเอขาดแค่ช่องเดียวไม่มาวะเพื่อน จังนงจังนับกันเลยท่านผู้ชมมันมาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะวันนี้หนักหน่วงและหนักแน่น ปามเข้าไปโอ้โหแล้วสีฟ้ารัวๆไงเมื่อกี้ เอาเรื่องแล้วผมคือรอบนี้น่าจะไหลนะดูทรงแล้วนะดูจากลายทรงลายพอยลายพาวนี้โอ้คงโอเคกันเลยโอ้โหแล้วบักคิวเต็มจอบอลกบลากักกันเลยท่านผู้ชม3ดอกติดๆไม่ใช่3 3หรือ4วะ3ดอกนะแล้วมันเน้นๆทุกดอกนะครับผมดอกเมื่อกี้เน้นสุดเน้นแบบ บักคงบักคิวนะครับลูกคิวของเราวันนี้มาแรง มาแรงกว่าฟ้าอีกนะ โอ้โหสีแดงช่องเดียวเพื่อนเสียดาย อุ้ยมาแบบแตกตั้งแต่เริ่มแบบนี้นะครับผมดูทรงแล้วน่าจะลงไปตะเกียสักพักใหญ่ๆก็ได้แหละครับผมเราคงต้องล้างหน้ากระดานกันรัวๆ มาว่ะแล้วมันมาไม่เป็นไรครับผมเราค่อยนวดกันด้านนอกใหม่ เหลือ3หมุนยังมีลุ้น เผื่อมีเพิ่ม โอ้โหเลขสวยจัด18888ด้านล่างนะผมมุมขวาล่างโอ้โหเลขสวยจัดประหลัดบอก เหลืออีกเท่าไหร่วะ1 2นับถอยหลัง แต่คูณ20เลยนะ โคตรมาไกลนะรอบนี้ท่านผู้ชม 1,888 แคปแป๊บหนึ่งบอกว่าเกมนี้มันแตกจริง ก็พูดคุยกันในกลุ่มนะครับผมเขาเรียกว่าขิงข่าตะไคร้กันนั่นเอง <laughs> ไป bet 3เลยนะผม bet 3เสียบ โอเค10หมุนสักทีหนึ่งคงต้องล้างกันยาวๆดูทรงเฮ้ยหรือว่ามาคู่ไหม ส่วนมากจะเกลือนะถ้ามาติดๆกันแบบนี้มีโอกาสน้อยมากที่จะแตกเอาจริงๆนะเพราะมันแตกรอบแรกไปแล้วไงถ้า bet 30แตกนี่ก็น่าจะบันเทิงน่าดู โอเคไม่ขึ้น <laughs> หวังไว้มากไปเอ้ย ไปไปไปโอ้โห scatter มารัวๆเลยเมื่อกี้3ตัว 2-3 รอบไหม3หมุนมีแบบละลายตาเสียเหลือเกิน ยังไงดี โอเคเทอร์โบล้างความจังไรแล้วกลับมาหมุนปกติครับสูตรเดิมดั้งเดิม สูตร original กันเลยทีเดียวเชียวดอกนี้ปังเป็นยังไงล่ะเพื่อนหลังหน้ากระดงหน้ากระดานเราโอ้โหบักคงบักเขียว108พันท้ายเพื่อนเอ่ยแล้วก็ลูกเคบอกโอ้ชมพูไป141นะห้องนี้ผีดุเหลือเกินแล้วก็โอ้โหอะไรรัวๆเลยโอ้โหลูกเคยังมาไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุดกูนี่ยังไม่หยุดบูดข้างบ้านเฮ้ยด่าแม่แล้วปางเข้าไปโอ้ my god มันหยุดไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมมันไหลเรียงและเรียงรายซะเหลือเกิน 1,500 กันเลยน้องว่าเยี่ยงไร โอ้โห 3K นะครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตเลย50 บาทไปมันต้องมาแล้วแหละดูทรงแล้วไหลไหลจัด ถ้าไม่ไหลค่อยนวดกันต่อ <laughs> มันต้องเสี่ยงนะครับผมดูว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องขยับ bet ถูกจังหวะพอดีขึ้นฟรีทันทียกนิ้วโป้งไปเลยน้องเขาว่านะผมท่านผู้ชมน้องสาวท่ามของเรา โอ้โหแล้วเปิดมาสีแดงแรงฤทธิ์ต่อด้วยบักองบักเอ็ดนะครับผมโอ้ my god มันมารัวๆแน่เลยดอกนี้ไปเราอีก8หมุนพูดมากนะมันไม่แตก โผล่เข้าไปสวยงามสวยงามไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวโอ้ไอ้เขียวขาดแค่ช่องเดียวนะผมน้ำตากูเล็ดเลยทีเดียวเชียวดอกนี้ แล้วทำไมมันไม่มาตรงนี้จะได้จริงนะอันนั้นนะ โอ้โหแล้วมีมัน หน้าแบบเคลือบทองนะเมื่อกี้แตกกระจุยกระจายแน่นอนนะ มันผ่านไปแล้วก็ยังเสียดายอยู่เลยกูแล้วก็เม็ด ว่าแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นรัวๆแบบนี้ค่อนข้างเกลือ bet 50ได้ไป9โอ้ยทุย890โอ้โหค่อนข้างจะ นะ ถือว่าเกลือสำหรับ bet 50นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราขึ้นฟรีไงฟรีในฟรีนะครับ ยังไงก็กำไรเนาะไป ปลัว โปเปรียโปปลาไอ้น้องมาฮึกราบเลยโอ้โหบักองบักเอ็ดมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหบักเคบวกเลข10พระเจ้าช่วยกล้วยยังไม่สุกนะครับผมโอ้ my god มา ขอแบบลายเรียงและเรียงลายกันมาระนงระนาบกันมาเลยมาผมแนบเขาเรียกว่าแนบซ้ายแนบขวากันมาเลยนะแต่โหดๆมันโกดหนี โอ้โหมาไอ้เขียวลูกพอรอเพื่อนปาเข้าไปเลข10 780โอ้โห เรามันแตกโคตรเหมือนโกรธกันเลยตอนนี้มันโกรธกูปะเนี่ยถามจริงโอ้โหลูกเจมาอีกจังหวะนี้โอ้ไอ้ฝา 12,000ครับผมท่านผู้ชม โอ้ กูอยากจะกรี๊ดมากเลยข้างบ้านเขายิงเอามัน <laughs> ให้ลงเขื่อนเก็บเอาไม่ใช่อะไรนะโอ้ my god 14K กันเลยนะครับผม แล้วคือเต็มจอครับเมื่อกี้ แล้วมันกำลังไหลไงท่านผู้ชมขออนุญาตเป็นร้อยเลยละกันนะผมขอสักนิดหนึ่งแต่คลิปมันจะสั้นจนเกินไปเรารู้ว่าพวกเอง อยากดูต่อนะครับว่ามันจะเม็ดหรือเปล่า <laughs> ไม่เม็ดหรอกแบบนี้แล้วนะผมไปยาวๆกัน ขอแค่ bigwin ดอกเดียวเลิกขอ 20K พออ่ะ 20K พอเมื่อกี้มันขาดเท่าไหร่นะ800ไหม อ่ะ 25,000 อ่ะยาวๆหน่อยคลิปนะเอ้ยต้องสู้ ให้ YTV YC1 กันไปครั้งหนึ่งเลยนะครับผมมาดูว่าน้องเลยแตกแล้วไหมทำแตกหรือเปล่าวันนี้ ทำแตกไหมปั๊ม80มาทำเพื่ออะไร bet 100นะเพื่อนโอ้โหไอเขียวโอมงโอโมมาเลยทีนี้โอ้โหบักคิวอีกหนึ่งทีบีวายระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไปอีกโอ้บักเจมาเรียงรายและลายล้อมนะท่านผู้ชม1,800กันเลยทีเดียวเทียว สุดยอดกระจงกระเจียวเทียวกระเจียวทอดกันเลยท่านผู้ชมเอาวะ เอาละจังหวะนี้คือรัวๆเรียงๆเรื่อยๆนะครับผม แล้วยังไง โป๊เปรียโป๊ปลาหน่อย กลับมา 19K เท่าเดิมสรุป เอาแล้ว4 คอมโบแล้วโอ้โห ดูท่าจะอีกนานนะ คงต้องโยรัวๆเรื่อยๆกันเลยแล้วกันนะผมท่านผู้ชม หวังไว้แว่หวังไว้ว่ามันจะมาสักดอก โอเคไป เพราะมันแตกไปแล้วเขาไม่แตกอีกหรอกเวอร์วังเกินเราต้องนวดอีกนานนะ ดูทรงแล้วมันแข่งนานแบบนี้นะเพิ่ม bet กระแทกหน้าเหลือเกินนะท่านผู้ชม คิดว่าเยี่ยงไร bet 200ไปทีทั้งสักทีสองที ขอดูเชิงกัน ปั๊บหนึ่งปั๊บสองโอ้ยมันติดแล้ววะมาเพิ่ม bet ดีกว่าท่านผู้ชมจังหวะนี้ปั๊บเข้าไป200แล้วก็กดไปด้วยคำอธิษฐานอะไรก้า ห้อยพระไปสัก80 องค์อู้ อะไรแวบๆเมื่อกี้ท่านผู้ชมจังหวะเมื่อกี้แสงมาแรงตาแยงตาซะเหลือเกินไอ้ยื้อเลขอะไรวะเมื่อกี้ ตัวอะไรนะม่วงๆไหมมีม่วงด้วยเห็นแวบๆโอ้โหใครกอไปดูแคบไหมเฮียทีขอร้องเลย แล้วมันมาครับผมมุมขวาล่างเห็นหรือไม่44,000นะครับผมท่านผู้ชม มันมาดอกเดียวเสียวทั้งคืนกันเลยทีเดียวเจียวโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยสุดยอดเลยท่านผู้ชม bet 200นะ เนี่ยเพิ่มถูกจังหวะนะครับผมคือแบบพุ่งอ่ะพุ่งจริงนะคลิปนี้ อ่ะก็เป็นว่าใครอยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็นะครับผมเหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่กันเลยคลิปหน้านะผมแต่วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายฝันดีทุกคนวันนี้